เออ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  เออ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 อ้าว อ้าวทำไมวันนี้ถึงไม่มีเพลง ขี้เกียจ เดี๋ยวเพื่อนแม่งจี้ตูดกูอีก สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เปิดไมค์แป๊บ โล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  sorry ไม่ได้อยู่หน้าเกม สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะใครก็ไม่รู้สวัสดีไว้ก่อน
ฮะ
ฮะ <coughs> มาใช่ไหม
แป๊บนึงพักของอยู่
โอเคสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะไปเล่น82กันอุ้ยหีแม่มึงใครเชิญมา ขออภัยในคำหยาบควย หยาบควยหยาบคาย
ภาษาใต้ภาษาใต้
เหียดคุย ไม่ได้
อะไรอ่ะทุกคนรู้แต่ฉันไม่รู้อ่ะ
มึงมันแบบคำแม่งแบบ คือภาคคือแบบ คนทุกภาครู้อ่ะ คือมันเป็น แบบ ภาษากลางแต่สำเนียงใต้เฉยๆอ่ะ
หรอ
เหียดคุยอะ มึงลองพูดดิ
โอเคเลย แต่สองไม่เปิดเลย
อ้าวเหรอ
อีก9 นาทีอีก9 นาที
อ๋อวันนี้มันเปิด2 ทุ่มนี่หว่า เออว่ะ วอร์มก่อนก็ได้วอร์มก่อนเออวอร์มก่อน เออ แม่มึงเหียดคุย
ขอหัวใจทีมเลยร้องเพลงไป วัดป่า วัดป่า เฮ้ยอยากใส่คริสต์มาสด้วยอ่ะ
เฮ้ยสวยด้วยได้มะ อ้าวชุดกูเหรอเนี่ย กูเพิ่งเห็น แล้วขอใช้ปอกแป๊กขอใช้ปอกแป๊กชอบปอกแป๊กก็มีขี้มาก ปอกแป๊กก็มีขี้มากเหมือนกัน นี่เป็นเดะดอ ไม่ใช่แล้วกูอยากไปเป่าไฟ
จะบอกว่าจะไปทำกับข้าวอ่ะ
ฮะ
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 มึงเมื่อกี้กูวีนอะไรก็ไม่รู้กูงงตัวเองเหมือนกัน
ก็บอกว่า
เมื่อกี้กูวีนอะไรก็ไม่รู้ ยุงกัดมั้ง
เออ ฮะ
ยุงกัด
คือ เมื่ออาทิตย์ก่อนมันเคยเล่นกับไอ้ต้นเติ้ลอะ
อ่า
แล้วทีเนี้ย ไม่มันบอกว่ามันอยากเล่น82ห้าตอนนั้น82ปิดแล้วแล้วมันก็บอกว่าไปชวนไอ้ปูนมาเล่นด้วยนี่อยากเล่นทัน
อืม
กูก็แบบทันเล่นสองคนไม่ใช่เหรอวะ
เออ แป๊บนึงนะมึง กูกำลัง
เชิญมาดิ มันบอกเชิญมาดิ
ฉันไม่ได้เฮียอะไรกูเริ่มเกมกันอยู่เนี่ย
มันไม่เห็นหรอว่ากูเล่นอยู่เนี่ย โอ้ยพี่หมึกแป๊บนึงกูตอบแชทก่อน
สวัสดีพี่เดี๋ยวหนูปั่นให้ก่อนก็ได้ ว่ามึงเหรออีหลอกเกลียดว่ะ
เดี๋ยวแม่งก็บอกว่าให้ไวอีก มันควรจะเล่นเกมมันควรจะเล่นเกมได้อะ
อ๋อ คือมึงเล่นไม่ได้ เฮ้ยกูลืมไปกูต้องพูดป๊อปแปะ เฮ้ยกูลืมเช็คเสียงไลฟ์เลยอ่ะแป๊บนึง
I love you ก็อาชิเตอร์มึงออกจากเครื่องก่อนไหม
เออโอเคโอเคเสียงโอเค เสียงมึงดังไปนิดนึงนี่แหละโอเค แล้วค่อยไปปรับ
ฮะ
เฮ้ยวันนี้เน็ตดีว่ะวันนี้เน็ตเป็นใจว่ะ
ไอ้ที่แบบนี้
ไลฟ์ก็ไม่กระตุก
เน็ตมาลงกูชัวร์
ใช่ บาปต้องลงทันมึง เฮ้ยเสร็จสองเครื่องแบบรวดเร็ว สรุปไปไปมามา
โอ้
hunter คือไอเติ้ลงง
เออเออวะเป็นไปได้
มันเป็นได้เพราะมันเล่นเพิบหมึกไง
อืม
ตอนนี้ 12%แล้วนะ
กูกัดเต่าเองแล้วเลือดออกอ่ะ
ก็กัดหาแม่มึงเหรอ
ก็กูชอบอ่ะ
เหมือนกันนั่นแหละ
เออกูเป็นอะไรก็มันชอบกัดปากตัวเอง
มันเป็นหนังไงมึงพอมัน
เมื่อกี้เนื้อปากไม่ติดของกู
คือปากมันแห้งแล้วมันไม่กัดแล้วมันแปลกๆอ่ะมันแบบมันตะปุ่มตะป่ำอ่ะเข้าใจปะ
จริง จริง เมื่อกี้แม่งติดฟันกูเว้ยแล้วปากอ่ะแม่งก็แบบกูบอกไงเนี่ย มึงทำมันเถอะ
แล้วมันจะมีรสชาติเลือดออกมา
ใช่ไง
ไม่เป็นไรมึงกูกัดทุกวัน ปากกูเบิ่นหมดแล้วตอนเนี้ย
จริง กูเป็น
อ๋อ เขาเพิ่งตีได้แผลเดียวเองเหรอ
เอาแพ็คมีบงเอาแพ็คมีบง
เย็ดแม่
เอ้าอุ๊ย อ๋อไปบล็อกไปบล็อกกันเออเมื่อกี้บอกไปบ้องไปบล็อกไปอะไรวะ
ตกใจ ไปบ้องบ้องบงบ้องบ้อง
ไปบล็อก
บล็อก
ไปบล็อกเออนั่นแหละ
เออหลุมอยู่ตรงนี้เด้อครับ
บล็อกคือบล็อกคือ เนาะโอเคเดี๋ยวไปช่วยก็ได้
หลุมอยู่มองนี้เด้อครับ ได้เลยครับ
ให้เพชรไปเหรอ
แพทมีบงเด้อครับ
แพทไปนะแพท
แพทช่วยแล้วก็บงทีนึงเลยเด้อครับ เดี๋ยวผมปั่นเครื่องสุดท้ายเองเด้อครับ
ใส่เครื่อง เฮ้ยกูแล้วก็เปิดอันนี้นะ
มีปีเปอร์แมนบอครับ
เราเปิดประตูฝั่งนี้นะ
มันมีปีเปอร์
เออ เอายังไม่เสร็จเหรอ กูไปอันนี้เพื่อนก็ได้ไปพักเพื่อนก็ได้
เออครึ่งหนึ่งเลย
มันยินว่ายังเอาตัวก็ที่ลองเธอยังไม่ชัวร์เอ้ยมือเต็มไว้อยู่
ยังไม่ครึ่งหนึ่งเลย ประเด็นคืออะไรรู้ปะ ประเด็นคือเมื่อกี้กูเพิ่งทาแป้งเย็นมาเว้ยแล้วมือกูเย็นมากเลยตอนเนี้ย
คือ
หนาว
กูเคลียร์หมึกรอเลย
อ่ะเลยเฟดละ
มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน อิ้ว
อย่าปล่อยลูกกูตุยนะ
เดี๋ยวเธอจะได้ลองเพื่อน
ยัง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 
กูมาที่เก้าอี้ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนบล็อกเอง
99 99 99แล้ว
พอน
99แล้ว
อ่ะ แกมันพับไปเถอะหน้าฉัน
99แล้ว99แล้ว99แล้ว
เดี๋ยวเราเปิดประตูตรงโบสถ์ให้แล้วเขาเรียกว่าตรงโบสถ์อยู่
บอกด้วยว่าโดนตีหรือโดนหมึก
ตีตีไปเลยไปเลย
โอเค แป๊บนึงกูถอนหนวดก่อนลำไย What the heck is that มันเปลี่ยนเทเหรอ
ไปเปิดประตูตรง เออเป็นเท
ตาแดง แม่นกะ
เนี่ยตาแดงตาแดงตาแดง
ไอชิหายกูไม่ได้เอาท้ายมาด้วยอ่ะ
เออกูล้มหน้าประตูโบสถ์กูล้มหน้าประตูโบสถ์มันมาแล้วมันไปไล่ค่ะไปไล่อีกหน้าต่อละ
กูอยู่ใกล้ๆมึงเนี่ย กูอยู่ใกล้ๆมึงเนี่ย
ไหนวะ
ข้างหลังมึงเนี่ย
ข้างหลังกูนี่หว่า
อุ้ยแม่เยะ
มันกลับมาแล้วมึงเอา
อย่ามาอยู่กับกู
ผมไม่เคยมายอมคนอย่ามาลอยมาเทสนี่เย่ วัด
กูสัว อย่ามายุ่งกับกูกูสัว
มึงคนต่อยทั้งเกมตายก็ไม่เอานะ
อีแม่เยะ อีแม่เยะ ธรรมทากับคนตาบอดได้ขนาดนี้ ลอสอลอสอ
อืม เหนื่อย
แหมโกอีโมใส่กูอีห่าล่ะ ไม่ใช่อีโมเขาเรียกอะไรสติกเกอร์ โกะบ้างอะ อะกูโกะบ้างอะ บอกไว้ว่าอย่าช่วย
เฮ้ยเกี่ยวกับด้วย
เอาให้เสมอ
บอกแล้ว อาจจะพูดทัก
อย่าสวยเด้อขับไปเลยเด้อขับ ขอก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  ไปมึงลงนรกด้วยกัน
ฉันยังไม่รู้เลยว่าใครปั่น ปะ คนปั่นทั้งเกมตายอ่ะ
เออ
งง
กูจุดเครื่องแท้ๆกูตายเฉย คนป่าไม่ล่อคนล่อไม่ป่า กูเยมืออะ ชี้หาย
เดี๋ยวกูชวนไอ้ต้นก่อนมันชื่ออะไรวะ
เติ้ล เติ้ล
แล้วมันก็ไม่เข้าเกม แล้วมันก็ไม่เข้าเกมงง
มึงไม่เข้าเกตแล้วกูจะชวนมึงยังไงก่อน เอออีดอกทอง เฮ้ยขออภัยค่ะ
เออ
ทำไมมันเป็น character กู
โอเคเลย
ด่าเพื่อนกันเองไม่เป็นไรหรอกมึง ไปด่าคนอื่นเขาไม่มีสิ่งผิด
มันบอก
บอกว่าอะไร
มันบอกไม่เล่นละแบตหมด
อ้าว ไปงั้นต่อเลย เฮ้ย82เปิดแล้ว
สอง
ลองกด Hunter ดูดิ
ไม่พัน
โอ้โห4 นาที
ก็รู้สึกกดพันเลย
มาค่ะทุกคนเราเพิ่งคิดคอนเทนต์ใหม่ได้ สู่ช่วงเมาส์มอยห้อง82ซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะเป็นการ ถ้าแบบมีช่วงนี้ขึ้นมาปุ๊บเท่ากับเรากดห้อง82ไอ้ Hunter นะคะ เพราะมันน่าจะนานเราก็เลยต้องหาอะไรเมาส์
มี มีท่าใหม่มาอวด
ฮะ
เลยมีท่าใหม่มาอวดเลย
ถ้าอะไรเอ่ย
เดี๋ยววะ
อุ๊ย ผี
ผีนางเก๋
เจ้าแม่เก๊กฮวย
นี่นี่นี่ ก็ไม่ให้กล้วย
จะกลัว
ให้กล้วย
นี่เท่าไหร่นะที่มึงไม่สะกดคอควายแทนกอไก่อะ กูท้อ
โอ๊ย เออ
เหี้ยน่ากลัวมากกูไปดีกว่า
ก็คือเก๋ลอยได้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เหรียญวันเกิดเหรียญวันเกิดอ่ะ เหรียญวันเกิด5 เหรียญ
อืมแกมี skin เกตอันนี้ปะ
ไหน มีทำไม
เอาไปใส่เล่นซ่อนหาปะ
เอาดิ
เออลองกดห้องซ่อนหาดิ อุ้ย เกลียดความลอยพร้อมกันอะ แต่สะบัดหน้ากันไม่พร้อมกันเออ
ไหว
ว่าย
สนุกทานแสงจันทร์ขอบคุณมากค่ะ
ฮะ เชื่อปะ
เออกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเรามีรูปเนียนใหม่มา
เชื่อปะมันจะออกแต่ด่านมันจะออกแต่ด่านนี้แหละ มันใช้หน้าเท้าอะ
เฮ้ย ถ้าเป็นสวนสนุกเราก็หากันคนละฝั่งไปเลย
เออว่า ง่ายอะดิ เอออย่างนี้ก็แยกชัดเจนเลย
แรงแรงนี้ต้องทำยังไง
ก็แค่ใส่ skin เดียวกันเฉยๆนี่ค่ะ
โอ้ย
เครื่องประดับกูหมดอายุยังวะกูดูแป๊บ
ที่เห็นกันแบบแต่คนแบบผม
โอ๊ยลืมไปซ่อนหามาใส่ไม่ได้นี่นา
ดีนะ
โหให้เดินมีน้ำตามตูดหน่อยก็ไม่ได้ เกมขี้
ใช่เราพร้อมกันแล้วเนี่ย ไลฟ์พร้อมกันแล้วเนี่ย
2,988 เกลือหุย กูซื้อ แล้วกู เกลือกูจะครบละกูซื้ออันนี้แหละซื้อเครื่องประดับเกต
ฮะ
อยากได้เครื่องประดับเกตไออันนะไอ
อันไหนวะ
วัตถุโบราณใต้น้ำ
วัตถุโบราณใต้น้ำไหนวะแม่งหาไม่เจอ
เครื่องประดับอะ ที่มันเป็นวงกลมอะเหมือนที่ขับเรือ
ยังไม่มี อ๋อ
อันเนี้ยกูเห็นพี่เด๋อใช้ แล้วแบบสีของน้ำที่ตามตูดเกตอะมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเว้ย
ถ้ามาดับอันนี้อะไรอ่ะ
สวยมาก
ของ ของ S A B C อ่ะ
อะไรวะ
เครื่องประดับระดับไหน
เออระดับ A
A ม่วง ไหนวะเกต พรายน้ำอยู่ไหนวะ
ทำไมมึงไม่ไปดูในตัวเกตเลยวะ
เออว่ะ
อีควายเอ้ย หางี้ชาติทั้งชาติมึงก็ยังจะเจออยู่หรอก
ไหนเกตวะ ประดับ วัตถุโบราณใต้น้ำอ๋ออันเนี้ยเหรอ
กูมาเลื่อนในร้านค้ากูยังเจอเลยอีหอย
กูเลื่อนไม่เจออ่ะขอโทษ
อยู่แถวไหนวะเดี๋ยวนะ
กูมีทดลองใช้หนึ่งวัน
โอ้แย่กูใช้ไปแล้วอะเดี๋ยว
แล้วกูมีทดลองใช้หนึ่งวัน
กูใช้ไปแล้วไง
กูไม่รู้จะใช้อันไหนไงกูเรียนไม่ใช้ อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าซื้อจริงๆอะนะ
อืม
โอ้ยหีแม่มึงไงอีดอก
อุ้ย
ตกใจ
ถ้าอันนี้เป็นแต่สองมันจะดีใจกว่านี้
ใช่ถ้า82ขึ้นกูจะดีใจชิกูจะดีใจกว่านี้ ซ่อนหาขึ้นอันนี้ไม่ค่อยแปลกใจ ดีใจแหละแต่ไม่แปลกใจว่ามันถ้ามันจะขึ้นมา
มัน
เป็นไง skin ตานีกูสวยไหม
อันนี้นะ โอ้ ขอร้อง
อุ๊ยผิด skin
ถูกเหว
โอ๊ยผิด skin โอ๊ย
กูก็มี
อ่ะ
<laughs>
อะไร
ม่วงไง
ของมึงแลกมาด้วยบัตรค่ะของกูสุ่มได้เนาะกูภูมิใจกว่า
กินม่วงไงกินม่วงไง อ่อนมาก
อื้อ อยากได้ร่มอ่ะ อยากใช้ร่มมั่งอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เอาใช้ไปด้วยกันนะเอาอะไรวะ
เขตวายุคืออะไรอ่ะ เออ
ลองไหมล่ะ
กูกดมาแล้ว กูกดมาแล้วเขตวายุ คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เออไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไร ถ่ายไปเลย ไม่เป็นไร ถ่ายไปเลย
ช่างมันช่างมัน
ช่างมันถ่ายไปเลย
มั่วๆเอา ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องกดจบ
ไม่ต้องใช้ปล่อย let it go แล้วเมื่อกี้กูไม่ได้อ่านด้วยว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะเพราะมันเวลามันหมดพอดี อ่านแป๊บ
เอาจริงป้าฉันกดอะไรมาฉันก็ไม่ดูเหมือนกัน
แกกดไอ้ ล่ม
เออแหละตอนกดลบครั้งแรกฉันก็ไม่อ่านเหมือนกันมันทำอะไรได้บ้าง
แกกดล่มของอูฉางมา
เดี๋ยวใช้หน้าเลยว่ะ
มันคืออะไรอ่ะกด V กด V เฮ้ย
ใช้น่านใช้น่าน
มันคือไฟ This is a fire Fire
ใช่
เอาไว้ทำอะไรวะ
อะไรฝนเหรอฝนตกเหรอ
เฮ้ยที่ป้องที่บล็อกทางหรือเปล่า อ่ะกูอยู่ไชน่าทาวน์เหรอเนี่ย อ่ะกูเพิ่งรู้
เออกูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนอะแมปใหม่อะ
เออมันไม่ใช่ที่บอกทางเปล่า
ไหนอะ
เพราะว่ามันก็ไม่ไปไม่ได้อยู่แล้วอะ
เออ อ่ะลองดู วาง
ระวัง คืออะไรอะ
อ๋อมันเป็นวงกลมไว้มึงมันเป็นวงกลม น้ำมันจะวนอยู่เป็นวงกลมอะ
ทำไม ทำไมวะทำไมทำอะไรวะ
ไม่รู้ แป๊บนะ จิมมี่กูบอกอยู่ฝั่งนู้นอะไปดิ แล้วกูลองหาฝั่งนู้น
เออกูลืมไปแล้วกูที่นี่เนี่ย
โอ้ยรำคาญเสียงเพลงจีนว่ะอีดอก อ้าว
อุ้ยนี่ไงอุ้ย ตกใจเบิร์ด
นี่หนูไม่มี นี่เนี่ยไม่มี นี่
กูอยากกระโดดตามเซอร์ได้บ้างกับมึง
เฮ้ย
กูอยากกระโดดตามเซอร์
อะไรกันน่ะ
ข้างหลังเมื่อกี้ไปดูดิ
โอ้โหโป๊ะมาก
ดูดิข้างหลังอะ
โอ้โหโป๊ะมาก หนูลูก หนูโป๊ะมาก หนูโป๊ะมากเลยค่ะสมอนสี
แต่เอายัง
สมอนสีฉันมีอะไรจะบอกเธอนะ ฉันจะลองใช้อันนี้กับเธอดู เสียใจด้วยค่ะ
หนูทดลองเวอร์
คุณไม่ได้ไปต่อ คุณไม่ได้ไปต่อ
หลบมัน อยู่ตรงนี้มา
อ๋อคือถ้าตุยคนนึงมันจะปรากฏไอออร่าของอีกคนนึงให้เห็น
มึงเพิ่งรู้เหรอ
ใช่
โอ้โห ขอโทษนะลูก้าแบบนี้มันทำไปไม่ได้ลูก
เฮ้ยทำไมอยู่แต่ฝั่งมึงวะ ฝั่งกูไม่มีเลยอ่ะเสียใจว่ะ
เดี๋ยว
เจอตัวเดียวเองอ่ะ
เดี๋ยวนะ
สมอสีกูเหงามากอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อมันทำให้เซอร์ช้าขึ้นหรือเปล่า น่าจะนะ
ไม่อยู่ข้างบนด้วย
น่าจะทำให้เซอร์วิ่งช้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จิมมี่ลูก จิมมี่กูบอกอยู่ทางนู้นแล้วอะโอเคงั้นกูไปละ
มาเดี๋ยวมาขึ้นมามา
ฝั่งนี้น่าจะเคลียร์นะคะ น่าจะมีแค่สมอนสีตัวเดียว เอ้ย คนเดียว เอ้าสาวน้อย
อุ้ยนี่ไง ตกใจเบิร์ดเลย
ถ้าสาวน้อยตุยแล้ว
หนูลูก อี
นั่นไงอยู่ฝั่งนู้น โอเค จบ จบข่าว
อยู่กับกูเนี่ยน่ะ
จบข่าวหน้าแปด
อยู่ข้างล่างเลยนี่น่ะ
Hey you Mohani เดี๋ยวพอจะเซ็กเซ็กสปอร์นี่
จะ พา อ๋อมาเต่าเอาแล้วกูตีไม่โดนแล้ว
Yeah you
คุณเอาต่อดิ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไลค์ มึงไลค์กูกระตุกแล้วอะ ไม่เป็นไรค่อยแก้ มอฮา
ไหนวะเอ้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
มันอยู่ข้างบน โอ้ย
เออนี่หว่า
สมอง รามาสมอปทอนี่กาชิเดียใน
เดี๋ยวกูดักฝั่งนู้นเดี๋ยวกูดักฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะหนูมาวางอะไร หนูมาวางอะไรเต็มไปหมดเลยในลูก
อุ้ยอุ้ยมึง
สวัสดีจ้า มึงแซวว่ามันลงไป
เนี่ยมันอยู่ฝั่งกูดิ
ข้างล่างหรือเปล่าวะ
กูว่าใช่
ชัดเจน มันอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนู้น
นู้นไง นู้นไงลอยเกิบ
นี่ไง
ลอยเกิบลอยเกิบ โอ้โห หนูโปะมากลูก หนูโปะมากลูก อีเก๋ อีมาแรงฉาบ
นั่งเลเลเล นั่งกะเหล
อ้าวแล้วกูเพิ่งวางน้ำ
ขอร้องมึง นั่งกะเหล
มาเกร ไรทิติขอบคุณมากค่ะ
อะไรอ่ะ
ในที่สุด
ทำไมทำไมเข้าใจ
มันผิดตั้งแต่แม่งมาอยู่ฝั่งเดียวกัน5
ไม่
คนละ
เออจริงคือทั้งเกมมีหกคนแล้วไม่อยู่ฝั่งเดียวกัน
กูเจอฝั่งนู้นอยู่คนเดียวกูสงสารสมอนสีมากอะเหงา ไม่มีเพื่อน
จริง หัวสีคือแบบเออ introvert
ในโดดต้องการอยู่คนเดียว ทักทายหน่อยทักทายหน่อย เออ
อือฮึ ทีมกับตัวเกม
เออ
มามาเรื่องไม่เป็นไร เอากดพร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม
ฮะ
เอา
ทักทายอีดอกกูมีท่าเดียว
ไปแล้วจ้า เอาเหรอ
แม่มึง
เอากูไม่ได้ซื้อนะให้มึงเหรอ งั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มึงซื้อให้กูแค่ทักทาย
หนึ่งสองสาม
โอ้โหไม่พร้อมกันเลยอีดอกทอง กูช้าโอเค เข้าใจได้ไม่เป็นไร
เหนื่อยวะ
เหนื่อยจริง เล่นโอเคไปเล่นต่อ โหเย็นมืออยากได้ถุงมืออะ
คือเมื่อวานอะที่กูบ่นว่าหนาวอะคือกูทาแป้งเย็นทั้งตัวเลยแล้วบ้านกูเปิดแอร์
บ้านกูเปิดพัดลม บ้านกูเปิดพัดลมแต่ ฝนมันตก ด้วยไง มันตกทั้งวันไง มันก็เลยไม่มีความร้อนเลย
เหนื่อย กระเป๋าแม่อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอ้ย ก็กิน
เออรู้แล้ว โอเคไป นั่นนะกูออกมา setting กูก็ ค้าง คืออะไรงง
ไม่เมื่อกี้คือมึง คือเมื่อกี้มึงแบบ ฮะ
ฮะ
กดต่อนะ
จ้า อ่ะเมื่อกี้กูไม่ได้กดเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันเขียนว่ามึงอะกดออกจากแมท
ฮะ กูแค่ออกไป setting กูผิดอะไร อีหมา
นะ
อีหมา กูไม่เรียกมึงเกมหมาด้วย
ใจก็ต
กูเรียกมึงหมา เป็นไรหมา
เสียภาพพลังของเรื่องราวให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณอยู่มาแต่การก่อน
หิวข้าวหรืออะไร
ต้องเข้ามา
เป็นดังตัณหาริษยา
โอ้ ต่อ ที่ใจ ยอมรับ
เมื่อความต้องการมันเกินกว่า
มันเกินกว่าที่ต้องถึงขั้นฉันหัน
ที่ดาราตรี
แสนเวทนา กับคำจองจำวิญญาณโศกา
ดึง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 
อาสมระอา
จง
จงรับอายา
รับอายกับมรณา
ที่ซ่อนอดีตชีวิตทั้งหมด
ตอนเป็นคนเดินดิน
เรา มีทุกสิ่ง
สั่งสมไว้ในตู้คอลเลกชัน
เอาห้องผมที่เอาไว้มากมาย ไม่ต้องตาย
ไม่ต้องตาย
จงกลายเป็น
จงกลายเป็นผีดิผีปอบ
ที่ รัก
เพลงเขาเสียหมดเลย
คือกูจะโคฟเพลงอันเนี้ยของคารุอะ ไอเพลงใหม่อะที่ลงเมื่อวานอะ
ฮักเมียนะ
เออฮักมี ไม่แล้วคือเมื่อวานเรากูฟังแล้วกูไม่รู้เลยว่าแม่งเพิ่งลง
กูฟังตั้งนานละ
กูนึกว่าลงมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว
บ้ากูก็เพิ่งฟังเหมือนมึงอะล่ะ
ไม่
กูฟังตอนประมาณ11 ชั่วโมงมั้ง
ไม่รู้อ่ะกูฟังตรงไหนไม่รู้ตอนแรกอ่ะกูกดฟังไปแล้วกูก็งงมันลงตอนไหนวะ แต่กูก็ไม่ได้ดูว่าลงตอนไหน กูไม่ได้ดูด้วยว่ามันลง ตอนนั้นหรือเปล่าลงตอนไหน
น้องมีฮัก ฮักมีหน่อย
โอ้โห
จะผิดไหมถ้ากูอยากโคเพลงที่มึงแนะนำกูอะ
มีอยู่ 4,000
เพลงอันนั้นอะ
เพลงไหน
ที่เขาร้อง
พักเมียนะ
ไม่ใช่ที่เขาร้องกันสี่คนอะเพลงอันนั้นอะที่มันอะ ที่มึงแนะนำกูอะ
อ๋อ อ๋อ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะมึงกูร้องได้แล้วนะ
ก็อยากโฮปกูก็อยากโฮปกูก็ร้องได้กูก็อยากโฮป แต่กูร้องไม่ได้
ทำไมอะ
มึงเข้าใจคำว่าเจ็บคอไหม
กูเจ็บคอกูยังร้อง นั่นได้ไออดไว้มึง แม้ว่ามือคนนี้จะต้องเปื้อนไปด้วยเลือดก็เข้าใจว่าพวกมันไม่ยอมจะโดนเฉียด
คือกูอะอยากลงเว้ย เอฟจะโดนเชือดเพื่อความต้องการจะต้องบ้าจะต้องเดือดเพื่ออะไรมาให้ได้มันนั่ง
เพื่อได้ไหม Four
ว่า
Jazz Ferman
มึงเราคบด้วยกันมาเลยจบ
เออเอาปะ
เรากูลงเรากูลงนี้ก่อน
อ่ะได้
ลงอันนี้ก่อนลงเกมก่อนนี้
มึงแยกมึงแบ่งท่อนบ้างนะกูขี้เกียจแบ่ง
กูลงเกมคลิปแรก เออได้เดี๋ยวกูแบ่งท่อนให้ก็ได้
เออ
ไม่อยากฟังดึมๆอ่ะ ขอโทษ ซิมโฟเนีย ไม่เพลงซิมโฟเนียก็เลิศนะ ลองดูดิ
เอางี้ดีกว่า ทุกคนเราปิดไลฟ์ละไปละบ๊ายบาย
<laughs>
ไม่ค่ะทุกคนคือทุกคนก็เห็นว่ามันแบบมันกระตุกถูกไหม คือถ้าเราไลฟ์ต่อไปคอมเราอาจจะระเบิดได้นะคะทุกคนก็
กูไม่เห็น
วันนี้มาไลฟ์แค่2เกมนี่แหละไปละบ๊ายบาย2แมตช์
บ๊ายบาย
Goodbye see you again
บ๊ายบาย
โหไลฟ์ยัง
จุ๊บจุ๊บ
กูยังไลฟ์ไม่ถึง30นาทีเลย